ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้า ไกลสุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่เรา ดวงจันทร์ลงลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแล รักฉันจากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่เธอ ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใยใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงาเข้ามากำกลาย เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป